สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู ดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ สองห้าหกหก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหานะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีสิงห์ วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ดาวใหญ่กำลังจะโยกย้ายจริงๆจังๆในเดือนตุลาคมนี้มีผลอิทธิพลเป็นหนึ่งปีเต็มๆ ดาวที่เข้าสู่ ราชาโชคของราศีสิงห์ดูซิคุณจะมีอะไรดีๆบ้าง มันต้องมีดีบ้างแหละเนอะ เหนื่อยมาเกือบจะค่อนชีวิตอยู่แล้ว บางคนก็เกือบจะทั้งชีวิตอยู่แล้ว มันต้องมีอะไรดีบ้างแหละรอบนี้ดาวใหญ่ย้ายทั้งที บางคนก็ได้ไปแล้วนะ ยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยเนาะบางคนอาจจะต้องรอคิวนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะได้แบบดาวย้ายปุ๊บได้พร้อมกันทุกคนทั่วโลก <laughs> ไม่ใช่นะคะ มันก็อยู่ที่พื้นดวงชะตาแต่ละคนอีกอีกด้วยนะ หลายๆคนสุขสมหวังไปแล้วอันนี้ยินดีกับคุณนะคะ แต่สำหรับแม่หมอแม่หมอก็ยังรอคอยแรนดอมต่อไปเหมือนคุณนี่แหละค่ะ เนอะเรามารอคอย ต่อ อืม มาดูสิสิงห์เดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง Page of Wands เรายังมีความมุ่งมั่นและรอคอย อย่างมีสปิริตนะคะ หกดาบ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาในที่สุดก็มาหาคุณแล้วสี่เหรียญนะคะสองเหรียญหลังจากที่ก่อนหน้านั้น อพยพโยกย้ายถิ่นฐานเป็นว่าเล่น ชีวิตคุณนี่เหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่าไงคุณเคยเล่นเกมที่มันหมุนวนไหมเออชีวิต ชะตาแบบหมุนวนไปเรื่อยๆอ่ะย้ายย้ายย้ายไปเรื่อยๆนะคะการเงินของคุณตลอดมานี่ เราเข้าใจกันและกันเนาะราศีสิงห์เนาะเงินนี่มันไม่เคยมีติดมือเลยปะมีแต่เพื่อผู้อื่นเนาะมันหมุนซ้ายหมุนขวามาได้ก็ดีแค่ไหนละหมุนรอดได้ก็เป็นบุญหนักหนาแล้วใช่ปะ อะไรที่รอคอยเนี่ยมันเหมือนกับไม่เคยได้ดังใจหวังอะทุกอย่างของคุณมันขึ้นอยู่กับโชคชะตาและฟ้าลิขิตจริงๆนะ มันไม่ใช่อยู่ที่เป้าหมายที่คุณจะทำได้อะเออมันแปลกอย่างนี้แหละ อะไรที่คุณคาดหวังน่ะ มันมักจะไม่ได้อืมอะไรที่คุณไม่หวังอ่ะปล่อยแล้วอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะคุณจะได้มันมามันเหมือนโชคชะตามันชอบเล่นตลกกับคุณ เออแต่อิทธิพลของดวงดาวที่มันเคลื่อนย้ายรอบนี้มันทำให้คุณต้องเคลื่อนตามด้วยไงดาวเคลื่อนทีชีวิตคุณก็เคลื่อนทีหนึ่งไอ้เคลื่อนทีหนึ่งก็เตรียมเตรียมอะไรนะเคลื่อนงานเคลื่อนที่อยู่อาศัยไง เป็นเป็นดวงชะตาที่ถ้าอยู่นิ่งกับที่คุณไม่มีโชคลาภอ่ะ คุณต้องเดินทางคุณต้องโยกย้าย ย้ายที่นอนก็ได้นะคะย้ายบ้านย้ายงานย้ายอะไรก็ย้ายแต่ย้ายกระถางต้นไม้ย้ายอะไรก็ได้วันหนึ่งให้มันได้โยกย้ายตลอดเวลาน่ะนั่นแหละค่ะชีวิตคุณถึงจะมีโชคมีลาภเข้าตลอดเวลาเหมือนชีวิตหมุนไปตามวัฏจักรอะอยู่นิ่งไม่ได้อะ ด้วยดวงดาวที่มันเคลื่อนในเดือนตุลานี้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่ามันจะเดินหน้ามันจะถอยหลังอะไรก็ตามแต่ดาวพฤหัสมันให้คุณกับคุณ ดังนั้นน่ะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะ เคลื่อนย้ายอีกแล้วนะคะ มองไปข้างหน้ามองเรามองว่าฉันจะย้ายไปตรงไหนดีใช่ปะรอการโยกย้ายอยู่ใช่ไหมคะ ห้าดาบ Queen of Cup รอคอยจริงๆบางคนรอโชคลาภรออสังหารอเงินก้อนรอเงินการลงทุนรอคู่ รอกันบรรลุรอหมดนะรองานที่มั่นคง สิบไม้เท้า Nine of Pentacles นะคะ เด็กถือถ้วย The Tower เดือนนี้จะเป็นเดือนที่จะมีการพลิกล็อก สำคัญสำคัญในชีวิตคุณเกิดขึ้น เป็นเดือนที่คุณอย่าได้ไปคาดหวังอะไรกับชีวิตอะค่ะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นอะคุณเป็นคนที่คาดหวังอะไรเนี่ยมัน มันไม่เคยได้อยู่แล้ว เดือนนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณจะได้ไปเจอเจออะไรที่คุณไม่คาดหวังอีกแล้วนะคะบางคนอาจจะได้บรรลุนะบรรลุทางธรรมแบบ งงๆอะบรรลุมาได้ยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเจออุปสรรคมาร้อยแปดพันอย่างอะจนคุณวางได้อะ พอวางได้เสร็จบรรลุเลยอะไรแบบเนี้ยบางคนไปฟังคลิปแม่หมอคลิปอ่า อะไรนะกฎแห่งแรงดึงดูดฟังไปฟังมาเข้าใจบรรลุเลยก็มีมีนะอ่าเข้าใจว่าแรงดึงดูดที่แท้จริงมันคืออะไรก็เลยบรรลุได้วางได้จริงๆอ่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ คุณจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับ แบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันในทางที่ดีไหมอะแม่หมอถ้าทางที่ไม่ดีไม่เอานะ <laughs> ในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันผ่านไปแล้วกงล้อแห่งโชคชะตามาเนี่ยมันหมายความว่ามันได้หมุนวนถ้าอดีตของคุณเจอเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี คุณก็เตรียมตัวเจอเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆนับจากนี้ได้ ถ้าอดีตของคุณคุณเจอเจอแต่เรื่องราวที่มัน ไม่คาดคิดอะ บ้านแตกสาแหรกขาดไม่คาดคิด ตกงานปุบปับไม่คาดคิดธุรกิจเจ๊งไม่คาดคิดโดนโกงไม่คาดคิดโดนหักหลังไม่คาดคิด อะไรก็แล้วแต่น่ะก่อนหน้านั้นที่มันเกิดปุบปับในเดือนนี้คุณคิดถึงตรงกันข้ามเขาไว้นะคะคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นมาแบบไม่คาดคิดเช่นเดียวกันอันดับแรกเงินทองที่คุณ โดนโกงไป เงินทองที่คุณติดขัด เงินทองที่คุณหมุนจับแพะชนแกะว่าจะไม่รอดแล้วฉันคงไม่รอดแน่ๆฉันตายแน่ๆเลยเดือนนี้อยู่ดีๆมันเหมือนฟ้าประทานให้คุณคุณจะมีเม็ดเงินเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดคิด มาจากทางไหนล่ะแม่หมอก็มันเป็นโชคลาภอะโชคลาภที่มันไม่คาดฝันอะแม่หมอก็ตอบไม่ได้หรอกว่ามันมายังไง แต่มันจะมาแบบคุณคาดไม่ถึงนะคะถ้ามันคาดได้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงถูกปะ อยู่ดีๆคุณอาจจะไปเล่นหุ้น ไปลงทุนกับเพื่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเงินก้อนมันได้มาก็ได้ อยู่ดีๆคุณอาจจะไปเจอเจอใครก็ไม่รู้ในโลกโซเชียล แล้วเขาเข้ามาอุปถัมภ์คุณด้วยว่าเคยมีสายสัมพันธ์ในอดีตชาติร่วมกันมาแล้วมาให้คุณกับคุณให้งาน มาให้เงินกับคุณก็ได้ อยู่ดีๆคุณอาจจะจับพลัดจับผลูไปลงทุนธุรกิจกับใครไว้ตั้งนานแล้วแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยฉันคงจะไม่ได้เงินก้อนนี้แล้วแหละ ปุ๊บปับอยู่ดีๆเงินก็อาจจะเข้าบัญชีธนาคารคุณได้ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อยู่ดีๆคุณอาจจะได้รับข่าวสารดีๆตื่นเช้าขึ้นมาอาจจะได้รับข่าวสารดีๆจากเจ้านายจากลูกน้องของคุณก็ได้ว่า เอ้ยได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะได้ขยับตำแหน่งในสูงขึ้น ได้เงินเลื่อนขั้นขึ้นด้วยก็เป็นได้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่งานของคุณอ่ะมันจะมีความมั่นคง แต่ว่างานของคุณอ่ะมันจะมาพร้อมกับภาระที่หนักอึ้ง เอ่อที่ผ่านมามันไม่หนักหรอแม่หมอหนักสิที่ผ่านมามันก็หนักหน่วง แต่ภาระจากนี้ของของคุณอ่ะมันก็ยังหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แต่การเงินมันเดินสะพัดไง มันไม่ต้องมา จับแพะชนแกะเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลได้เลยจะย้ายไปเพื่อรับเงิน ย้ายไปเพื่อรับตำแหน่งใหม่ย้ายไปเพื่อสร้างครอบครัวใหม่แบบไม่คาดคิดก็ได้นะอันนี้ต้องพ่วงคำว่าไม่คาดคิดนะเพราะมันเป็นโชคลาภที่วัฏจักรมันหมุนมาถึงคุณแล้วอ่ะ คุณไม่อยากได้คุณก็ต้องได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณถูกกำหนดมาว่าจะต้องได้ไงเหมือนกับก่อนหน้านั้นมันเป็นสิ่งที่คุณถูกกำหนดมาว่าคุณจะต้อง สูญเสีย อย่างนั้นนะคะ คุณไปฝืนดวงชะตาไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆเลยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะลองฝืนดวงชะตาคุณแนะนำว่าอย่าค่ะแม่หมอเคยฝืนแล้วเหนื่อยกว่าเดิมสองเท่าสุดท้ายก็ไปจุดที่ชะตาลิขิตไว้อยู่ดีหนีไม่พ้น เป็นเด็กดีนะคะไปตามวัฏจักรกงล้อแห่งโชคชะตามันพาไปคุณมีเกณฑ์จะได้พบรักครั้งใหม่นะคะหรือมีเกณฑ์จะได้สุขสมหวังในความรักของคุณหรือจะเจอเจอคู่คู่รักในอดีตชาติของคุณคู่ที่เคยเคยรักกันเคยรู้จักกันมาน นานอาจจะย้อนกลับไปสิบ ยี่สิบปีก็แล้วแต่นะคะ เหมือนโชคชะตามันหมุนวนเข้ามาหาคุณในเดือนเนี้ย ให้คุณกับเขาได้มาเจอเจอกันอีก ด้วยว่าเขาเป็นคู่ twin flame กับคุณไงแต่ก่อนหน้านั้นด้วยวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันผลักคุณกับเขาออกจากกันไปก่อนนะแต่ในเดือนเนี้ยมันจะ หมุนกลับเข้ามาหาคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าหมุนกลับเข้ามาแล้วเนี่ยมันมาเกื้อหนุนกันในเรื่องของการเงิน ความรักจะชื่นมื่นนะสุขสมหวังอ่ะอ่ามันเป็นความรักที่ยังไงยังไงก็เป็นคนเก่าที่เคยบล็อกกันไปทะเลาะกันไปเลิกกันไปจบกันไป เหินห่างห่างหายกันไปบางคนอาจจะแค่ห่างกันไปก็แล้วแต่นะคะจะกี่ปีก็แล้วแต่เดือนเนี้ยจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะเขาเป็นคู่แท้คุณและเป็นช่วงเวลาที่คู่คุณจะต้องกลับเข้ามาหาคุณแล้วก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีนิมิต อาจจะมีความฝันอาจจะมีอยู่ดีๆรู้สึกคิดถึงคนคนนี้ ทั้งทั้งที่ไม่ได้คิดถึงเขามานานนานแล้วอ่ะอยู่ดีๆมันก็คิดถึงนะด้วยเพราะว่า กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความเป็นคู่ใน ในในอดีตชาติอดีตชาติเขาเคยเป็นคู่ของคุณมา ชาติภพนี้ไม่ว่าจะนานแสนนานขนาดไหนถูกผลักออกจากกันด้วยวิบากกรรมอะไรก็ตามมันก็จะวนกลับมาหาคุณอยู่ดีแล้วเป็นคู่ที่มีความแตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงด้วยนะไม่ว่าจะวัยศาสนาต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้หมดนะคะ แต่ไม่ว่าคุณกับเขาจะต่างวัยกันขนาดไหนก็ตามมันก็ มันก็เข้าใจกันนะคะเข้าใจกันได้และจะเป็นเดือนที่จะมีการเข้ามาปรับ ปรับความเข้าใจปรับความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เห็นไหมอันดับแรกกับกงล้อแห่งโชคชะตาพัดคู่มาหาคุณละคู่แท้เนี่ยเตรียมตัวได้เลยค่ะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะได้เจอเจอเขาแล้วก็ต้องห่างหายจากกันไปแล้วก็รอคอยเขาเนี่ยหนึ่งไม้เท้ารอ รอคอยข่าวสารเขามานานเหลือเกินไม่มีการติดต่ออะไรจากเขามาเลยเนี่ยแต่ในท้ายที่สุดเขาจะติดต่อกลับมาสองเหรียญกลับมาหาคุณด้วย ด้วยความรู้สึกที่มันมั่นคงด้วยธุรกิจที่มันมั่นคงด้วยนะคะเขาไม่ได้มาตัวเปล่าๆเขามาพร้อมกับอสังหาริมทรัพย์มาพร้อมกับงานที่มั่นคงเงินที่มั่นคงมาพร้อมกับ พร้อมที่จะดูแลคุณให้อยู่อย่างสุขสบายนะคะอันดับแรกนะ อันดับที่สองคือคุณ จะได้รับตำแหน่งงาน อยู่ดีๆนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งงานมีคนพาคุณไปสมัครงานมีคนพาคุณไปเข้าตำแหน่งงานหรืองานที่คุณสมัครงานไว้สอบบรรจุไว้อะไรก็แล้วแต่มันมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่งานของคุณต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะงานเป็นผู้บริหารระดับสูงมีการเกี่ยวข้องกับการเงิน ในหลายๆองค์กรนะคะเงินค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละอืม เอาเป็นว่างานก็มั่นคงแต่ภาระภาระคุณก็หนักหน่วงเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นภาระในครอบครัวภาระการดูแลองค์กรก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมอืมเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะเอ่อเขาบอกว่าคุณน่ะจะต้องลดอารมณ์ร้อน ลดความมีทิฐิลงนะคะ ลงนะลงมันจะทำให้คุณ ลดอริศัตรูอริศัตรูของคุณได้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นคู่ครองความรัก เตรียมพร้อมอ้าแขนรับได้เลยค่ะมันกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ ในเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะก็อย่างว่าเวลาดวงดาวมันเคลื่อน ชีวิตเราก็จะเคลื่อนผ่านไปตามดวงดาว ธุรกิจส่วนตัวใดๆที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโลกโซเชียลหรือธุรกิจที่คุณเคยร่วมหุ้นธุรกิจกับใครมาก็ตาม ในเดือนนี้คุณจะได้รับผลตอบแทน เข้ามาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะคือเงินเข้าบัญชีธนาคารรัวๆๆนะคะ ใครที่เล่นหุ้นเล่นอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์จะได้เงินจะได้เงินจากหุ้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืมมีอะไรอีกไหมสุขภาพของคุณเป็นยังไงบ้างก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับต่อมต่างๆในร่างกายเนาะภูมิแพ้นะคะ อย่างมากก็ควรที่จะไปเช็คเช็คเช็คร่างกายด้วยนะคะแต่ถามว่ายังแข็งแรงดีอยู่ไหมคุณก็ยังแข็งแรงดีอยู่แหละค่ะเพียงแต่ว่าก็อย่าหักโหมอย่าหักโหมอย่าเครียดจนเกินไปนะคะเวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ย คุณมักจะเป็นคนที่ไม่พึ่งพาใครเพราะมันพึ่งพาใครไม่ได้ใช่ปะคุณมักจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองเสมอแต่ในท้ายที่สุดไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักหน่วงยังไงคุณก็มักจะแก้ไขปัญหาได้ ได้เสมอนะคะเอาเป็นว่าเดือนนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยทุกๆอย่างงานเงินความรักโชคลาภมันจะมีเข้ามาหาคุณนะคะ ต่อให้คุณไม่อยากได้คุณก็จะได้มันมาและจะได้เป็นสิ่งที่ดีด้วยอ้าแขนรับสิคะถูกไหมคะ <laughs> เรามาอ้าแขนรับพร้อมๆกันค่ะอ่ะก็ตามนี้เนาะเราก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ